อมพร Channel ค่ะ พาคุณผู้ชมมาดู วิวทิวทัศน์รอบๆบ้านนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสค่ะ สวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆ พาคุณผู้ชมมาดูธรรมชาติ ธรรมชาติรอบๆบ้านค่ะ ฟังเสียงเสียงนก ฟังเสียงนกแล้วก็ดูท้องฟ้าสวยงามค่ะ สุโขทัยหนาวแล้วนะคะ หนาวแล้วค่ะ อากาศหนาว หนาวเย็นค่ะ แล้วก็ช่วงตอนกลางวันก็จะ อากาศปลอดโปร่งสวยงามอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลมพัด คือลมหนาวนั่นแหละค่ะ ลมหนาวปลายฝนต้นหนาวนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ สุโขทัยหนาวแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ กล้วยข้างๆบ้าน มีกล้วย มีมะพร้าวค่ะ มีมะพร้าว แล้วก็ พยายามปลูกไม้ผลกินได้ค่ะ ก็คือใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูเนี่ยค่ะ ธรรมชาติสวยงามบนท้องฟ้า ธรรมชาติสวยงามค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายค่ะ สามโมงครึ่งกว่า แล้วก็ให้ดูตรงนี้ค่ะ ตรงกับบ้านก็จะมีฝูงนกบินอยู่บนท้องฟ้าสวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศโดยรวมก็คืออากาศเย็นแล้วก็ลมพัด อากาศเย็นสบาย สดชื่นสดใสนะคะ บรรยากาศดีๆ ปลายฝนต้นหนาว